อนาบอลิค สเตียรอยด์แปลงหญิงเป็นชายได้ผลชะงัด อยากจะแปลงร่างเป็นคนอื่นไหม รับรองว่าไม่ต้องมีคาถา หรือว่าไม่ต้องเป็นเซเลอร์มูนก็ทำได้ สิ่งเดียวที่คุณต้องการก็คือ สเตียรอยด์แคนดิซ อาร์มสตรอง สาวชาวอังกฤษวัย 28 ปี ซึ่งมีความรักในการเพาะกาย คิดว่าเพื่อจะช่วยให้ออกกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ควรจะเริ่มใช้อนาบอลิค สเตียรอยด์ สเตียรอยด์ทำให้รังไข่และต่อมหมวกไตของเธอผลิตแอนโดรเจนในปริมาณที่สูงขึ้น ส่งผลให้เธอมีร่างกายกำยำล่ำบึก ผมเปลี่ยนสี แถมยังมีสิวโผล่ไปทั่ว สรุปได้ง่ายๆว่า เธอได้แปลงร่างไปเป็นชายซะและ แล้วเจ้าสเตียรอยด์เนี่ยก็ได้เพิ่มความสมบูรณ์ของการแปลงร่าง ด้วยการทำให้คลิตอริสของเธอเปลี่ยนไปเป็นจู่น้อย หัวใจและตับของเธอก็ยังเริ่มมีปัญหาด้วยนะ แต่ว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงหลายอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายของเธอ สาวรายเนี้ยก็ยังยืนยันว่าจะไม่หยุดใช้สเตียรอยด์เด็ดขาด เพราะเธอเห็นว่ามันมีประโยชน์มากกว่าผลเสีย แหม แค่อยู่ดีๆ มีจุดจูงอกออกมาแค่เนี้ย จะไปกลัวอะไร